สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน พบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตอนนี้สาวดำพารวยก็มา อ่า เลย อ่ากำลังจะเข้า ในเขตอำเภอกันทรลักษ์นะคะเพราะว่าสาเหตุที่มันช้าเพราะว่าฝนฝนตกแล้วรถรถรถเสียด้วยท่านผู้ชม เอ๊ะปกติสาวดำไปไหนมาไหนรถก็จะไม่ค่อยแบบเป็นอาการแบบนี้นะใครว่าเราเราขี่มาใช่ไหมล่ะ พอที่จะเลี้ยวนะคะ เราจะเลี้ยว อ่าคือจะเลี้ยวขวา เพื่อที่จะเข้าเส้นคูเมืองนะคะคือจะเข้าคูเมืองแล้วก็เข้า บุรีรัมย์นะคะ รถรถสาวดำจู่ๆมันมันก็เป็นแบบกระทันหันนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าอาการแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็ขับมาดีๆเนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วพอจะเลี้ยว ขับมาแล้วสาวดำนี่ก็จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าเส้น คูเมือง คูเมืองนี่มันเป็นจังหวัด บุรีรัมย์ค่ะท่านผู้ชม นะคะ แล้วพอเลี้ยวมามันมันดับเลยค่ะ ที่ที่เราวิ่งวิ่งมานี่แหละวิ่งมาชะลอชะลอแล้วก็เลี้ยวชะลอพอประมาณเลี้ยวได้นี่แหละเราก็จะเลี้ยวขวา พอเลี้ยวไปมันก็ดับเลยค่ะเครื่องดับโดยกระทันหันค่ะ โอ้ยสาวดำตั้งแต่ขับรถมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ตกใจมากค่ะแล้วอากาศนี่ร้อนร้อนร้อนจีเลยค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ จะยืนอาจจะจะรอลงไปโบกรถเพื่อที่จะให้รถที่ผ่านมาเขาช่วยเหลือว่ารถมันเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมคะก็ปรากฏว่า คนที่จะจอดเขาก็จอดไม่ทันค่ะเพราะว่าของรถเรานี่มันดับอยู่ อ่าอยู่ตรงหักมุมเลี้ยวขวาเลยแล้วมันสาวดำก็ค่อยๆประคองมาพอเข้าไหลข้างทางมันก็มาเข้าเข้าข้างทางได้ท่านผู้ชมแต่มันเข้า คือมันมันเข้าได้แต่ว่ามัน คือมันไปไม่ไกลอะค่ะมันมันเข้ามุมได้แต่มันมุมมุมหัวโค้งพอดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นไอ้เราที่จะไปยืนโบกรถให้รถจอดเนี่ยซึ่งรถเขาจอดไม่ทันค่ะพอเราโบกเขาเห็นเราแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็เขาก็เบรกไม่ทันนะคะเพราะว่ารถเขาก็อยู่ตรงโค้งพอดีมันก็เลยลิบเลยลิบเลยท่านผู้ชม อ่าเลยแป๊บเดียวแวบเดียวแวบเดียวไปแต่ละคันละคันไม่เขาไม่สามารถที่จะจอดรถได้ เพราะเขาจอดรถไม่ทันเพราะมันอยู่ตรงหัวมุมสาวดำก็จะทำยังไงดีเนาะอากาศก็ร้อนจีเลยเวลาบ่ายสองโมงเต็มค่ะ บ่ายสองโมงนิดหน่อยท่านผู้ชม ก็รออยู่ประมาณ เบ็ดเสร็จก็จะประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยแหละค่ะพอดีเห็น เห็นรถพ่วงมานะคะสองสามีภรรยารถพ่วงเขาบอกว่าเขาจะไปขนของไปให้ อ่าไปให้ เขาจะไปขนของเขาว่างั้นแต่ว่ามองดูแล้วมันเป็นรถ ซาเล้งแต่ว่าเขาเขาเอาตาข่าย ล้อมล้อมไว้แล้วเขาก็ แต่ในตาข่ายนั้นไม่มีอะไรกันในลักษณะมันก็จะไปขน ไปขนอะไรสักอย่างเนาะเขาถึงได้ใส่ตาข่ายแบบนั้นเนาะสาวดำก็ไม่ทราบ เพราะว่าตอนที่เห็นเขานี่เขาจะไป พอเขาเห็นสาวดำเขาก็บอกอ่าเขาก็เขาจอดไอ้ที่เขาจอดเนี่ยเขาไม่ได้จอดเพราะว่าสาวดำเรียกเขานะ คือเขาจอดเขาปวดท้องอ่าผู้ชายอ่ะแฟนเขาปวดท้องจะไปเบาลงเขาก็เลยแอบจอด อ่าตรงที่สาวดำ ยืนโบกรถอยู่พอดีเลยแล้วเขาก็วิ่งลงไปทุ่งนาน่ะเขาไปฉี่นะคะไปฉี่ ไปชิงช่องนะคะสำหรับผู้ชายผู้หญิงก็นั่งอยู่สาวดำก็เดินไปพอเดินไปปุ๊บเขาเงยหน้าขึ้นมาเขาเห็นสาวดำเขายกมือไหว้เลยเขาตกใจเขาบอกเอ้า เขาบอกว่าคุณแม่เย็นจิตมายังไงเนี่ยเอ้ารู้จักด้วยเหรอลูกเนาะรู้ค่ะหนูเป็นแฟนคลับเลยแหละว่างั้น อ๋อ ค่ะก็เลยบอกว่ารถคุณแม่เนี่ยมันดับกระทันหันนะลูกจะทำยังไงดีเขาบอกอ๋อ อยู่ตรงหัวมุมไปเลยไปตรงเนี้ยแม่มีร้านร้านช่าง ร้านซ่อม โอ้ยใจชื้นขึ้นมาเลยก็เลยบอกว่าโอ้ลูกถ้าอย่างนั้นช่วยหน่อยได้ไหมลูกไปตามช่างให้คุณแม่หน่อยเขาบอกได้ค่ะได้ค่ะแล้วก็ก็ผู้หญิงนะคะขี่ขี่มอไซค์รถขี่รถพ่วงอ่ะไปตามช่างเลยแฟนเขาก็ลงทุ่งนาไปชิงช่องไกลๆนู่นพอเขากลับมาแฟนเขาบอก ไปตามไปตามสร้างให้แม่เตะเขาว่าว่า เขาก็ว่าจ้าไปเนี่ยคือนั้นมาแท้เอาวันนั้นดอกเขาเขาก็มาฮอดเดียวนี่แหละเมียเขาพูดกันเนาะ <laughs> สองสองคนเขาน่ะ ทีนี้เขาก็เลยโทรไปตามอีก อ่า ประมาณสักสามถึงห้านาทีนี่แหละ รถไออู่รถเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งสองคน ค่ะเขามาดูให้เขาก็บอกโอ้ยคุณแม่สัน หม้อน้ำคุณแม่แห้งว่าสันว่าแม่ขี่รถจังไหนบ่ได้บ่เติมหม้อน้ำ หม้อแล้วคุณแม่แห้งตัวเนี่ยมันนี่อันหม้อหม้อน้ำแห้งหม้อหม้อน้ำหัวพร้อมเขาว่า ค่ะเครื่องไหลเครื่องมันไหลเข้าไป น้ำมันไหลเข้าไปในเครื่องมันนอกได้แม่สันว่าอันตรายเขาว่า สาวดำก็เลยบอกแล้วทำจะทำยังไงดีลูกนะคุณแม่ก็ ปกติเวลาเวลาเราไปเติมน้ำมันนี่เขาเติมน้ำมันให้เราแล้วเขาก็จะเช็ค <coughs> เช็คเช็คไอ้น้ำมันเครื่องเช็คหม้อน้ำเช็คอะไรให้เราด้วยเนาะแต่ว่าสมัยก่อนมีอย่างนี้แทบทุกทุก ทุกปั๊มแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเลยค่ะท่านผู้ชมพอน้องช่างเขาพูดมามันถึงนึกขึ้นได้ว่าอ๋อ ใช่ แต่ก่อนนี้พอเราเติมน้ำมัน หรือว่าไปล้างอัดฉีด เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่มันเราก็ไม่ได้พะวงกับเรื่องตัวนี้ก็เลยเป็นเคยตัว ผลปรากฏออกมาว่า หม้อไอหม้อน้ำแห้ง นะคะแล้วแล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นไหม้ แล้วก็เป็นไอร้อนวูบวูบวูบเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นบทเรียน บทเรียนของสาวดำราคาแพงเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้โห ขับอย่างเดียวจำได้เมื่อ ก่อนนะคะสาวดำใช้ บี เอ็ม รุ่น ห้าสองศูนย์ ไอ สีขาวสีสีสีงาช้างค่ะ โอ้ยขับอย่างเดียว บาทนี้พอขับไปว่าจะไปแสดงที่บึงกาฬ ควันรถขึ้นเต็มเลยมองไม่เห็นทางกลางวันแสกๆพอไปเบาชะลอกว่าจะจอดได้ เสียงดังฟิต สาวดำก็รถมันก็ไม่เกิดสะทกสะท้านอะไรเลยค่ะท่านผู้ชมรถก็ไม่มีอาการสายอะไรเลยจ้ะตอนนั้น พอพอไปชะลอเบาจอดได้ เห็นมีแต่ล้อเหล็กค่ะท่านผู้ชม ยางไปหมดแล้วเพราะว่า อายางเนี่ยมันเพราะว่าสาวดำขับไปแล้วไป ไปไอไป อยู่เลน อยู่เลนขวาแล้วจะเบี่ยงไปเลนซ้ายน่ะเสียงมันดังฟิตที่ไหนได้ก็ปรากฏว่าล้อน่ะมันบาดกับ กับไอ้ถนนคอนกรีตที่เขาทำใหม่ๆสมัยปีไหนล่ะที่เขาทำเส้น อ่ากรุงเทพ โคราชอุดรน่ะท่านผู้ชมเขาเทที่ที่เขาเทคอนกรีตอ่ะ นะคะนั่นแหละค่ะเป็นบทเรียนแต่ถ้าเป็นรถอ่ายี่ห้ออื่นก็คงจะเหลือแต่ชื่อแล้วป่านเนี้ยนะคะ แต่นี่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะห้ารุ่น ห้าสองศูนย์ ไอ สีสีงาช้างที่สาวดำ ขับอยู่ประมาณสิบกว่าปีอะค่ะเป็นรถส่วนตัวน่ะนะคะ นั่นแหละค่ะก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อถ้าเราขับรถเร็วและเวลาเราจะ ขึ้นซ้ายหรือขึ้นขวาเนี่ยมันจะบาดกับล้อหนังด้วยความเร็วมันเสียงดังฟิต แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยพอจอดรถ บี เอ็ม ได้เหลือแต่ล้อค่ะอะไรหนังไม่มีสักสักนั่นเลยทั้งล้อหน้าแต่รถมันก็นิ่งไปเฉยปรากฏว่าโทรศัพท์เอารถมาดูเอาเอาช่างมาดูเขาเอารถมาเขาบอกว่าฝาสูบรถ บี เอ็ม โกง โอ้ย เสียไปแสนกว่าบาทท่านผู้ชมฝาสูบแล้วก็ต้องจ้างรถสิบล้อใส่รถ บี เอ็ม เข้ากรุงเทพอีกดูที่ท่านผู้ชมบทเรียนก็คือเรื่องน้ำหม้อน้ำแห้งนี่แหละ โอ้วันนี้ก็ โอ้โตโตโตเพิ่งจะนึกขึ้นได้ไม่โอ้ยขับอย่างเดียวนะท่านผู้ชมเนาะใครๆก็ สาวดำยิ่งใช้รถเป็นชีวิตจิตใจแบบว่ากินนอนอยู่กับรถเป็นประจำเลยค่ะ นะคะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่เตือนมาบางครั้งก็ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยแฟนคลับทักมาบอกว่าพี่สาวดำคาดเบลหน่อย อ่าก็ขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงคุณแม่สาวดำนะลูกนะ อ่าตอนนี้ก็กำลังอยากจะไปนั่นนะลูกไปเอาตัวเลขกับแม่ย่าค่ะตอนนี้มาเข้าเขตนี้แล้วนะคะประมาณสัก อ่าประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ กว่าจะทำพิธีทำอะไรเสร็จคือได้ตอนไหนเอาลงให้ตอนนั้นเลยค่ะไม่เกินคืนนี้แน่นอนนะคะสำหรับกับแม่ย่าไพรีนะคะ นี่คุณแม่มาเนี่ยนะคะโอ้ยวันนี้รถ รถอ่ามีอาการแบบนั้นน่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะทะเบียนรถสาวดำหกศูนย์หกเจ็ดนะคะ หกศูนย์หกเจ็ดถ้าสามตัวก็ศูนย์หกเจ็ดถ้าเลขอ่าหน้าก็จะเป็นศูนย์หกก็จะเป็นหกศูนย์หก นะคะแล้วก็เราก็ซื้อหกศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หกเจ็ดมันมีเลขสี่ตัวค่ะมีเลขหกเลขศูนย์เลขหกเลข เจ็ดค่ะเลขหกเลขศูนย์เลขหกเลขเจ็ดมีสี่ตัวค่ะท่านผู้ชม งวดเมื่อกี้มาออกอายุสาวดำนะคะ หกสิบห้าปี น้องอีกคนที่เขาฝัน เกี่ยวกับรถสาวดำแล้วก็มาถามเขาก็ถามอายุด้วยเขาก็ถูกนะคะถูกห้าร้อยบาท นะคะคนบ้านเดียวกันนะคะ แต่สาวดำไม่ถูกแล้วค่ะงวดเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ค่ะก็ได้พูดคุยกับแฟนคลับถึงความเคลื่อนไหวของสาวดำเนาะ ค่ะตอนนี้เวลาก็ห้าโมง ห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงสามนาทีนะคะ ค่ะแต่จะได้เลข แม่ย่าไพรีฝากท่านก็คืนนี้แน่นอนค่ะไม่ไม่ต้องกลัวนะคะจะไปลำบากลำบนแค่ไหนคุณแม่สาวดำก็จะไปนะลูกได้รับปากท่านไว้แล้ว นะคะแต่ว่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่ไม่เคยเจอก็เจอสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เห็นนะคะ ก็แต่เพราะฉะนั้นแล้ว สาวดำ คิดว่าน่าจะปังๆนะงวดเนี้ยแม่แม่ย่าไพรีนะคะ ไปซื้อกันไว้หรือยังล่ะคะศูนย์หกน่ะ อย่าลืมศูนย์เก้าด้วยนะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ แม่ย่าบอกศูนย์หกแล้วก็ซื้อศูนย์เก้าด้วยนะคะ อ่า นะบอกไว้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ สำหรับแฟนคลับของคุณแม่สาวดำนะคะดีใจที่ทุกๆท่านนะคะให้ความอ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยคุณแม่สาวดำสร้างศาล นะคะเมื่อกี้โทรไปแล้วเขาบอกว่าศาล อ่าปูกระเบื้องไอ้นั่นไอ้เทพื้นปูนแล้วแล้วก็ก่ออิฐบล็อกขึ้นแล้วแล้วก็มุงหลังคาแล้วก็เหลือแต่จะเก็บรายละเอียดพรุ่งนี้ นะคะคุณแม่สาวดำก็กลับพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชม นะคะเนี่ยให้ท่านได้เห็นว่าตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนที่ไหนจะได้รู้ว่าเนี่ยมาถึงนี่แล้วนะคะ มาถึงนี่แล้วลูกถึงไอ้ ไอ้ไอ้ใกล้จะเข้าไอ้อำเภอกันกันทะลักแล้วนะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะลูกเนาะ คุณแม่ก็อยู่ได้ก็เพราะลูกๆนี่แหละค่ะน่ารักทุกคนค่ะ นะคะ เอฟ ซี ของแม่สาวดำน่ารักทุกท่านเลยค่ะ นะคะขอบคุณแฟนคลับที่ส่งเงินมาช่วยนะคะ ก็คงทีนี้ก็จะไปเหลือประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทนะคะ ค่ะเหลือประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะคะตัวคุณแม่สาวดำก็ออกไปแล้วสองหมื่นกว่าบาทนะคะแฟนคลับก็ส่งมาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย ก็เหลือสองหมื่นกว่าบาทนั่นเป็นศาลของปู่เกี้ยงนะคะ เป็นศาลของปู่เกี้ยงนะคะ เพราะว่าเขาทำศาลปู่องค์อาญาดอกไม้เสร็จเขาก็ต่อด้วยศาลตาเกี้ยงนะคะ ที่เป็นหลังเล็กๆหรอกประมาณสัก ก็น่าจะประมาณสักหมื่นกว่าบาทหรือสองหมื่นเนี่ยไม่เกินสองหมื่นนะคะศาลตะเกียงนะคะ ค่ะ ซึ่งศาลพ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้นี่ก็อยู่ประมาณ หกหมื่นกว่าค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านจ้า เรารอรับโชครับลาภด้วยกันนะคะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน รัก เอฟ ซี ทุกคนจ้า